เรื่องจริงเปิดใจ
เรามาทำความรู้จักกับผู้ที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์สุขภาพในครั้งนี้ ปัญหาส่วนใหญ่ของเธอเกิดขึ้นจากคนรอบตัว จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นเราไปทำความรู้จักกับเธอกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปูเปี้ยวอยู่จังหวัดนครนายกค่ะ อาชีพช่างเสริมสวย อายุ 42 ปีค่ะ
หน้าตาดูสดใสมากๆ ดูไม่เหมือนคนที่มีปัญหาด้านสุขภาพเลยล่ะค่ะ แล้วคุณปูเปรี้ยวมีปัญหาสุขภาพอย่างไร เธอจะเล่าเรื่องราวนั้นให้พวกเราฟังกันค่ะ
ก็มีก้อนขึ้นมาที่บริเวณคอที่ต่อมน้ำเหลืองอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อสักกี่ปีที่แล้วคะ
เมื่ออายุ 38 39 ค่ะก้อนที่คอข้างหู
อืมใช่ไหม เจ็บหรือยังไงไหมคะ
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ลักษณะมันเป็นยังไง
เป็นก้อนขึ้นมาเหมือนยุงกัดหรือมดกัดแล้วแพ้ แข็งแข็งแล้วก็จับดูทุกวันแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันผิดปกติว่าทำไมมันไม่ยุบ
อืม
ก็มีลูกค้ามาทำผมลูกค้าบอกว่าญาติเขาเคยเป็นก้อนขึ้นมานิดเดียวแต่เป็นมะเร็ง เราก็กลัว
นั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณปูเปี้ยวกังวลอย่างมากค่ะ เธอจึงตัดสินใจไปพบคุณหมอเพื่อตรวจร่างกายให้แน่ใจ คุณหมอให้คุณปูเปรี้ยวรักษาตัวเองอย่างไร และผลจะเป็นอย่างไรบ้างไปฟังกันเลยค่ะ
ก็เลยไปเช็คที่โรงพยาบาลมสวค่ะ เขาก็บอกว่าให้ทานยาไปเดือนหนึ่งก่อนแก้อักเสบก็ไม่ยุบกลับไปหาคุณหมออีก พอดีก้อนมันโตขึ้น คุณหมอก็เจาะไปดู
โตขึ้นขนาดไหนคะ
โตขึ้นประมาณครึ่งลูกมะนาวอะโตขึ้นผิดปกติ ก็1 เดือน ก็โตขึ้นคุณหมอก็เจาะไปดูแล้วก็บอกว่าเป็นมะเร็งหลังโพรงจมูกระยะที่3
เป็นเรื่องที่น่าตกใจมากๆค่ะ ที่ก้อนที่คอนั้นกลายเป็นก้อนมะเร็ง และเป็นในระดับที่น่าเป็นห่วง มะเร็งหลังโพรงจมูกที่คุณปูเปรี้ยวบอกนั้น สาเหตุเกิดจากอะไรไปฟังกันเลยค่ะ
เกิดจาก ควันบุหรี่พ่อบ้านเป็นคนดูดบุหรี่จัดก็จะสูบบุหรี่จัดๆเลยแล้วเราอยู่ในห้องนอนห้องแอร์ด้วยกันกับเขาประจำแล้วก็เกิดจากเราทำงานเสริมสวยเราไม่ได้ปิดจมูก
อืม
ก็จะสูดสารเคมีเข้าไปเครื่องหนีบผมก็เป็นควันขึ้นมาเราก็สูดเข้าไปทุกวันเราไม่ได้ปิดจมูก
คือทั้งหมดไม่ได้มาจากกรรมพันธุ์หรือไม่ได้
กรรมพันธุ์ก็มีส่วนที่บ้านเป็นแต่ส่วนใหญ่จะเป็น50 60 70ไปแล้ว
อายุมากๆแล้วถึงจะเจอว่าเป็น
จะเจอ
สำหรับครอบครัวพี่ปูเปี้ยวนี่คืออายุน้อยที่สุดแล้วที่เคยเป็นใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะส่วนใหญ่ก็เป็นกรรมพันธุ์ที่บ้านเลยพ่อปู่เป็น2 คนแล้วก็มาพี่เป็นคนโตแล้วก็ คือ ดูแลตัวเองน้อยไปหน่อยควันเป็นอันดับแรกของพี่คล้ายๆผู้ชายสูบบุหรี่
อืม
เป็นที่บริเวณโพรงจมูกบริเวณด้านบนนี่คือควัน
อาการของโรคมะเร็งหลังโพรงจมูกที่คุณปูเปี้ยวเป็นนั้น สาเหตุเกิดจากสิ่งใกล้ตัวนั่นก็คือควันค่ะ ซึ่งทางการแพทย์ก็ได้มีการวิจัยมาแล้วว่า ควันเป็นตัวก่อสารอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของโรคมะเร็ง และลักษณะของมะเร็งหลังโพรงจมูกเป็นอย่างไร คุณหมอทำการรักษาอย่างไรบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ
มะเร็งหลังโพรงจมูกอยู่บริเวณเกือบใต้เพดานค่ะ
ใต้เพดาน
หลังโพรงจมูกก็คือเกือบอยู่ใต้เพดานแต่แพร่มาที่คอที่ต่อมน้ำเหลืองคือที่คอตรงบริเวณข้างหูเนี่ยค่ะคุณหมอก็ส่งไปฉายแสง35
ค่ะ
แสงวันละ1แสงการฉายแสงก็จะมีการหน้าดำฉายตรงบริเวณที่เป็นแล้วก็เผื่อไปที่อื่นด้วยมันเป็นที่นิดเดียวก็จะเผื่อไปที่อื่นเอาหมดเลยฉายแสงก็ไปเผาให้ดำเหมือนของที่ไหม้ ครั้งเดียวแสงครั้งเดียวก็ดำเหมือนไหม้และหน้าเราก็เหมือนของที่ไหม้แล้วก็มีแผลที่คอจากการฉายแสงสุก
ตอนนั้นลักษณะผิวหน้าช่วงคอพี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็จะเป็นสีดำเหมือนกับว่าเอาดินหม้อมาถูหน้าตัวเองให้เป็นตรงไหนต้องการดำตรงไหนก็ถูตรงนั้นแต่มันเป็นแพร่ออกมาจากข้างในแสงมันจะดำออกมาจากข้างในไม่ได้ออกมาจากข้างนอกคือมันจะดำดันออกมา
อือหือแล้วหลังฉายแสงพี่รู้สึกว่ายังไงบ้างอาการของ มะเร็งของเรา ดีขึ้นไหมคะ
ก็ฉายแสงเสร็จก็ซ้ำด้วยเคมี4 ครั้ง4 ครั้งเดือนละครั้ง
อืมเขาทำยังไงคะกระบวนการเคมี
ก็คือให้เคมีทางสายเลือด
อืม
ดันเข้าไป ก็มีเปอร์เซ็นต์เสียชีวิต3% ก็ลุย
อืมแต่เราก็
ลุยลุย
ลุย
ลุยเลย3%พร้อมกับการฉายแสงไปด้วยก็จบ6 เดือนจบคอร์สพอดี สุดท้าย6 เดือนคุณหมอก็บอกว่าวันนี้ไม่มีมะเร็งแล้วนะ
เรื่องจริงเปิดใจ
ผมดื่มเจนี่ฟู้ดเป็นประจำครับ
ผมก็ดื่มเจนี่ฟู้ดเป็นประจำครับ
ผมก็ดื่มเจนี่ฟู้ดเหมือนกันครับ
เจนีฟู้ด ผลิตภัณฑ์ที่ผู้มีประสบการณ์มั่นใจ
เรื่องจริงเปิดใจ
เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากค่ะที่ตอนนี้โรคมะเร็งของคุณปูเปรี้ยวได้หายไปจากร่างกาย แต่สิ่งที่ยังคงอยู่ก็คืออาการข้างเคียงของการรักษาโรคมะเร็ง อาการข้างเคียงนี้เองที่คุณปูเปรี้ยวบอกว่าทรมานกับทั้งจิตใจ และร่างกายยิ่งกว่าตอนเป็นมะเร็งเสียอีก อาการนั้นเป็นอย่างไรบ้าง และคุณปูเปรี้ยวรู้สึกอย่างไรในช่วงนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
พี่ก็กลับมาบ้านก็ไม่มีแรง เดินไม่ได้เพลียแล้วก็แผลที่คอก็คือมันสุกอ่ะมันสุกก็คือมันจะมีทั้งเลือดทั้งน้ำหนองน้ำเหลืองไหลออกมาคล้ายๆมันสุกอ่ะปากก็แตกคล้ายๆมันตึงอ่ะการฉายแสงก็คือความร้อนคล้ายๆของสุกแล้วมันตึงตึงมันก็แตกไหลออกมาข้าวก็ทานไม่ได้กลืนไม่ได้มันเป็นบริเวณคอ
มากน้อยแค่ไหนคะ
ทำมาหากินไม่ได้
ทำงานไม่ได้เลย
ทำงานไม่ได้แล้ว
ร้านทำผมที่เปิดไว้ก็ต้องหยุดไปก่อน
ปิด
ช่วงที่คุณปูเปรี้ยวต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่บ้านนั้นทำให้คุณปูเปรี้ยวได้มีโอกาสรู้จักกับศาสตร์ของเอนไซม์บำบัด ศาสตร์ที่สามารถนำมาดูแลตัวเองควบคู่ไปกับการรักษาของแพทย์แผนปัจจุบันได้อย่างลงตัว และคุณปูเปรี้ยวเองก็ยังได้หาเครื่องดื่มพืชผักผลไม้ผสม มาดูแลร่างกายตัวเองเพิ่มเติม จุดประสงค์ของคุณปูเปรี้ยวนั้นหวังเพียงให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นเพียงเล็กน้อย แต่ดูเหมือนว่าจะมีสิ่งตอบแทนที่มากกว่านั้นค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
หวังแค่เดินได้ ประมาณ2 อาทิตย์ก็เดินได้
เดินได้ก็เลยมีแรงทำงาน
ใช่
อืม
ไม่เวียนหัว ขาที่ว่าชานอนยิบยิบยิบเหมือนจะเป็นอัมพาตอีกเสี้ยวก็ไม่เป็น
อืม
ก็ลุกขึ้นได้ ไม่ถึงเดือนอะแผลที่คอก็ยุบแล้วก็มันจะแห้งแห้งแล้วก็เป็นสะเก็ดสะเก็ดคือค่อยๆยุบยุบยุบแล้วคอพี่ก็รู้สึกว่ามันกลืนข้าวได้รู้สึกหิวข้าว
อือหือจากก่อนหน้านั้นไม่ค่อยอยากกินอะไรเพราะมันเจ็บ
ไม่ได้เลยเพราะว่ามันไม่มีรสชาติมันมีแต่เลือดกับน้ำหนองในปากเพราะมันโดนหมดเลยความร้อนมันไปหมดเลยเหมือนคนปากพองอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็แผลมันแห้ง
อือหือ
มันเป็นความมหัศจรรย์มากแล้วพี่ก็ คือสู้อ่ะ
ที่
ก็จะมีน้ำมีนวลขึ้นเนื้อที่แบบว่าโดนเคมีเหี่ยวเหี่ยวแล้วห้อย เหี่ยวแล้วห้อยคือไม่มีเลือดอะไรเลยอย่างเงี้ยจะเป็นแบบปูดๆคล้ายๆยาอย่างเดียวก็เต่งตึงขึ้นมาแล้วก็ดูเหมือนคน อวบๆขึ้นมาหน้าก็ขาว
อือหือ
คนก็สงสัยว่าผมยังไม่ขึ้นแล้วทำไมดูดี
อืม
แต่กับพี่นี่งง
คุณหมอถามเพราะว่าเขาดูเราดีขึ้น
คือผมยังไม่ขึ้นแต่หน้าตามันเหมือนคนปกติแล้วก็แผลหาย ปากก็ไม่มีแผล
ตอนที่รักษานั่นคือผมต้องโกนออกหมดเลยหรือว่าเป็นผลข้างเคียงของมัน
ไม่ก็คือเคมี
ผมร่วง
ก็จากผมร่วงก็โกนหัวโล้นปกติแต่จริงๆแล้วผมก็จะขึ้นยากนะ
อืม
ผมขึ้นยากเพราะว่ายาเคมีเนี่ยมันไปทำลายหมดเลยเซลล์ทุกอย่างด้วยคุณหมอสงสัย
อืม
ว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมมันไม่เพลียไม่โทรม
ค่ะ
ไม่เหมือนคนป่วย
อืม
พี่หายมาจะ2 ปีละ
ตอนนี้อาการทางร่างกายของคุณปูเปรี้ยวแข็งแรงขึ้นจากเดิมมากๆค่ะ และจิตใจก็แข็งแกร่ง อาการทุกอย่างในร่างกายกลับมาเป็นปกติ แถมคุณปูเปรี้ยวยังบอกกับพวกเราว่าดูร่างกายในตอนนี้จะแข็งแรงกว่าเดิม และคุณปูเปรี้ยวเองก็ยังได้ฝากกำลังใจมาให้กับคุณผู้ชมทุกๆท่านผ่านทางรายการอีกด้วยค่ะ
ก็พี่ก็มีความสุขกว่าเดิมกว่าที่มีชีวิตเมื่อก่อนอีก เพราะว่าทำให้พี่ได้รู้ว่าสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากกว่าการมีเงินเยอะ
ค่ะ
มากกว่า
อืม
ทำให้พี่ระวังมากขึ้นก็อยากให้เขาหลีกเลี่ยงกับคนที่สูบบุหรี่หรือควันทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นควันนะคะมันจะเกาะคุณไปวันละเล็กวันละน้อยมันไม่ได้เกาะเที่ยวเดียวคุณเป็นมันจะสะสมไปทีละนิดทีละหน่อย ก็อยากให้คุณคิดถึงวันข้างหน้าคุณอยากอายุยืนๆคุณก็ถอยลงมาค่อยๆถอยลงมาถ้าเลิกไม่ได้ก็ค่อยๆถอยหลังออกมาทีละหน่อย
อืม
ห่วงคนที่เรามีเขาอยู่ข้าง เขาจะอยู่กับใครสิ่งที่ดีที่สุดคือสุขภาพคุณต้องมีระเบียบและรักตัวเองมากขึ้น คุณจะบอกว่าคุณไม่ป่วยวันนี้แต่วันหนึ่งคุณอาจจะเป็นขึ้นมาก็ได้ ก็อยากให้คุณดูแลตัวเองก่อน
ทางรายการขอแสดงความยินดีมากๆกับสุขภาพที่ดีขึ้นของคุณปูเปรี้ยวนะคะ เราขอขอบคุณที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์สุขภาพในครั้งนี้สำหรับผู้ที่กำลังเผชิญกับโรคร้ายอยู่ ทางรายการก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจในการต่อสู้กับโรคภัย ขอให้ทุกคนสู้อย่างมีความหวัง แล้วเรื่องร้ายๆจะผ่านไป ด้วยความหวังดีจากรายการเรื่องจริงเปิดใจค่ะ
ขอบคุณสำหรับทุกๆคำขอบคุณที่มอบให้กับเจนี่ฟู้ด
เราจะขอมอบแต่สิ่งดีๆตอบแทนให้กับทุกท่านตลอดไป